ซุปหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้อง ซุปหน่อไม้ดอง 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 พี่น้อง นี่หน่อไม้ดองเขาต้มแล้วเด้อนี่เด้อ อันนี้ก็คือต้มสุกแล้ว ต้มสุกแล้วเราก็จะมาตำ ผงนัวก็หมดนี่ หมดเกลี้ยงเลย ผงนัวหมดเกลี้ยงเลย ใส่ผงนัว ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ผักที่ซอยไว้นี่ ใส่งาดำด้วย งาดำได้นี่พี่น้อง นี่ งาดำ แล้วก็ตำตำตำ ชิมก่อน ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บด้วยกัน ง่ายๆ เสร็จแล้ว ง่ายๆ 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 เนี่ยพี่น้อง อันนี้คือซุปหน่อไม้ดอง นี่ เสร็จแล้ว เนี่ยหน่อไม้ดอง ซุปหน่อไม้ดอง มีเห็นหุ่งไฟนะพี่น้อง รับทราบ นี่คือซุปหน่อไม้ดอง ซุปหน่อไม้ดองเฮานี่กับ <coughs> โอ้ยไอ ต้มแล้วกลับมาซุปพี่น้อง คั่วพริก ง่ายๆ นี่ง่ายๆ แซ่บพร้อมนี่ ง่ายๆ แต่แซ่บ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายละออด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ